แล้วก็บอกว่าใครก็ไม่รู้ นางก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งจากรูปที่เห็น แล้วนางก็รวบรวมสติแล้วก็บอกว่ามีคนมาถ่ายด้วยแล้วแกไม่รู้ตัวหรือเปล่า เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้จักแอนตี้จะรู้ว่าแอนตี้เป็นคนประสาทสัมผัสทั้งห้าไวมาก มันจะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะไม่รู้ว่ามีใครมายืนข้างเรา
เธอยืนยันว่านี่ไม่ใช่ภาพตัดต่อและเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้มีคนมาซ้อนถ่ายรูปเวลานั้น
ไปแป๊บหนึ่งจากรูปที่เห็นแล้วนางก็รวบรวมสติ
อ้อ
เธอเล่าให้ฟังเธอไปฮ่องกงวันที่สามกุมภาพันธ์กับเพื่อนเธอป่วยที่ฮ่องกง
หมายความว่าพอไปถึงปั๊บมันก็ป่วยเลย
เธอป่วยเธอก็เลยคิดว่าเออคนป่วยจิตมันคงตกพอวันที่สามกุมภาพันธ์เธอดีขึ้นเธอไปเที่ยวตามปกติแต่เธอไปถนนเส้นนี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วถนนเส้นนี้มันไปเชื่อมโยงกับพิพิธภัณฑ์ที่เมื่อก่อนเป็นสถานีตำรวจหรือคุกเก่านี่คือคลิปวิดีโอตอนที่เธอถ่ายเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตอนที่มันเป็นวิดีโอนะมันจะแวบเดียวคุณผู้ชมตัวเต็มมันแวบเดียวเธอเหมือนกับแบบนึกออกไหมเจอกระจกอะแล้วก็ถ่ายรูป
เออ อาๆ ๆ นิดหนึ่ง
นิดนึงเนี่ยแล้วมันก็จะผ่านไปกล้องมันก็จะแพนไปแล้วมันไม่มีคนจริงๆทุกคนก็บอกอุ๊ยคุณแอนตี้ถามจริงๆสร้างกระแสให้วอล์กตัวเองคนดูเยอะเปล่า
อ้อ อ๋อ แต่เธอก็ อา เธอบอกว่าเธอไปทำคอนเทนต์
ฟังเสียงคุณแอนตี้ค่ะ
ตอนแรกไม่เคยคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เป็นคนที่กลัวมาก แต่พอมานั่งคิด เพราะมีคนถามว่าแล้วเราเชื่อไหม ถ้าเรากลัวแปลว่าเราเชื่อแล้วแหละ ถ้าถามจากตัวเอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือจากการที่เราเป็นคนแบบเนี้ย เป็นคนที่ไวประสาทสัมผัสไวอะไรเงี้ย อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นแบบเราจะลืมความทรงจำช่วงนั้นไปมั้งคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือถ้าถ้าให้ดูจากมือถืออะค่ะ มันก็คือเรียงตามไทม์ไลน์จากสถานที่ท่องเที่ยวเลย มันไม่ได้เป็นรูปที่มาแบบทีหลัง หรือผ่านการแบบแอปหรือตัดต่ออะไรมาแล้วอะไรเงี้ย เอาจริงๆเรื่องนี้มันเป็นแบบนานาจิตตังจริงๆ เหมือนเวลาเราเราดูข่าวหรือดูคลิปอื่นๆ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแบบเลือกเชื่ออะไรเงี้ย เราไม่ได้ทำคลิปมาให้ทุกคนเชื่อแล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณ บางคนที่เชื่อเรื่องนี้ชอบเรื่องนี้ บางคนเขาก็ฟังไว้เป็นแค่ความบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะ
มีหลายคนสมมติเป็นผีตนนี้แซวผีตนนี้ว่าเนี่ยตอนนี้กำลังมีสองข้อสันนิษฐานคือเป็นสิ่งลี้ลับคุณผู้ชมกับสองเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาชอบทำกันที่เรียกว่าโฟโต้บอมอะ
ครับ อา ๆ ๆ อยู่ ๆ เราจะถ่ายแล้วมีคน มีสัตว์ หรือสิ่งของโผล่เข้ามาในเฟรม เป็นไปได้ไหม?
เอออาจจะเป็นไปได้น้องก็ทันสมัยมากนะ
ทำไมครับ?
เทรนด์เสื้อผ้าที่น้องใส่มันคือปีนี้อ่ะ
อ้าวเราไปคุยกับคุณบัณฑิต ทองดีบ้าง ผู้กำกับแล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ก็พูดเลยนะ มันชัดเกินไปไหม?
พี่ มันชัดเกิน
เขาสงสัย อะ หนึ่ง คือ โฟโต้บอม อย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่ กับ สอง คืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ
รูปนี้นะครับอาจจะเป็นคือมีใครก็ได้นะครับที่แบบบังเอิญโผล่มาคือเคยเห็นฝรั่งขี้เล่นไหมฮะที่เวลา photobomb เวลาถ่ายรูปถ่ายแล้วเขาจะมาเล่นข้างหลังเราแต่ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่อันนี้ยูทูบเบอร์คนนี้เขาอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับมีใครมาล้อเล่นกับเขาเป็นมาทำท่าเล่นๆก็ได้หรือถ้าเขามองว่าว่าไม่มีอะไรจริงๆตอนนั้นก็มันอาจจะเป็นสิ่งสิ่งที่ พิสูจน์ไม่ได้จริงๆก็ได้นะครับผมมองว่าได้สองประเด็นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อ อ่าแล้วก็เป็นภาพที่ถ่ายติดจริงๆแต่ว่าติดอะไรว่าติด วิญญาณจริงๆหรือติดคนที่มามา ชาวต่างชาติมาขี้เล่นมามาทำท่าอะไรเล่นกับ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 ยูทูบเบอร์เขาก็ได้เพราะผมมองให้ได้สองประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ฟันธงว่าอะไรแต่ภาพนี้ไม่ตัดต่อแน่ๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่แสงเงาแน่ๆ